เอาเลยลูก
หนูรอวันนี้มานานแล้วพ่อ <laughs> พร้อมแล้วพ่อนะตาท่านแก่
เอาเลย พอพร้อมแล้วเอาเลยลูก เอาเลย เออหยุดไหมเด็กเปรต
มาเลยพ่อมาเลยมาเลยพ่อมาเลย
รับไปจิมมี่
เออ ไปรอบ ดืบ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 สนุก
เดี๋ยวนี้ลูก
ไม่หยุดดืบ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 
ทำไมกินเยอะนักเลงมีปัญหาไหมฮะไอ้บองกระดาษ
เอาไหมมึงอะ
เป็นไรไหมลูก
พ่อชอบอ่านมานานแล้วนี่มีอะไรดีนะบทเนี่ยมีอะไรดีเหลือเกินต้องมีอะไรดีแน่ๆเลยเฮ้ย
ไอเด็กนี่มันเร็วจริงๆ
เย้ เฮ้ยเปิดน้ำอ่ะ น้ำอ่ะ น้ำหายไปไหน
ลูกคิดว่าไงกับพี่ชายของลูกนะฮะ
นี่สเปรย์เฮียเนี่ย สนใจกูหน่อย มึงกำลังนึกว่าเป็นออกไฮหรือกินแอโร่สินะนั่นไงกูว่าแล้ว โง่จริงๆ
ลูกโอเคนะลูก
เย้ย ยกขึ้นมา เฮ้ยขำขำขำคุยอะไรแก โจ โจ มาแล้วโจ โจ โจ แดบไปหนึ่งที สมัย ทำไมไม่ไป หลุมอะไรน่ะ เจอ
ลงไปเป็น Star Wars อะไรไงมึงฮะ
ใครน่ะ
พ่อกำลังเอาวิดีโออยู่นะลูก
หนูโอเค ตลกมากไหมให้เหี้ยแก่ฮะตลกมากเลย อ่ะ อือหือสนุกสนุก สนุกสนุกพวกมึงเด็กเปรตเนี่ย ไอเด็กนี่ตามไม่เลิกจริงๆรอหนูด้วยเฮ้ย
พี่จ๋ารอหนูด้วย
มา
สไลด์ลงมาเลยลูกสไลด์ลงมาเลย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่ไงหลังไปสิลูก